มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดวาร์ปหญิงสาวชุดเขียวพ่นภาษาดัตช์กับท่านทูตเนเธอร์แลนด์ 1 สิงหาคม 2568 คณะทูตต่างชาติลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อที่จะตรวจสอบผลกระทบจากการโจมตีพลเรือน โดยกองกำลังเขมร ปรากฏว่าหญิงไทยที่สวมชุดสีเขียวชื่อว่ามาดามปู หรือว่าสิริยุคน ฟาน อัคคาเลน วัย 50 ปี ชาวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษได้เข้าไปพูดคุยกับทูตทหารเนเธอร์แลนด์เป็นภาษาดัตช์อย่างคล่องแคล่วนะคะ จนกลายเป็นที่ฮือฮาในโซเชียลค่ะ มาดามปูเคยใช้ชีวิตอยู่ในเนเธอร์แลนด์มากกว่า 20 ปี ก่อนที่จะกลับไทยช่วงโควิด โดยวันเกิดเหตุนะคะ เธอเองทำหน้าที่ล่ามเฉพาะกิจ ถ่ายทอดสถานการณ์จากมุมคนในพื้นที่แบบตรงไปตรงมา หลายคนยกให้เธอเป็นสร้อยฟ้าแห่งเวียงภูคำตัวจริง พร้อมทั้งชื่นชม ทั้งสติ ปฏิภาณและก็ความกล้าหาญที่กลายเป็นตำนานบทใหม่ของหญิงไทยในสถานการณ์ตึงเครียดนี้ค่ะ ตัวแทนประเทศไทยโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เปิดวาร์ปหญิงชุดเขียวพ่นภาษาดัตช์กับทูตเนเธอร์แลนด์ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ